ขึ้นผักติ๋วด้วยจ้ะนี่ ผักติ๋วไปกินกับ ต้มไส้ปูไส้ปลาก็ได้ กินกับแก้ว กินกับป่นก็ได้ ปลูกอยู่ข้างบ้านนี่เราเพิ่งปลูกขึ้น ช่วยกันทำมาหากิน มีผู้สั่งผักติ๋วก็เลยมาคืน ผักติ๋วมีแต่ดอกงามๆ อันนี้ก็มะนาว อันนี้ก็มะม่วง ต้นนี้ปลูกมาจากปีแล้วหรอ สามปี สามปีสี่ปีแล้วนี่ต้น ออกดอกได้กินแล้วเด้จ้านี่ กินนี่ปีที่สอง ดอกผักติ๋วนี่ปีที่สองแล้ว <coughs> ต้มใส่ปลาคอ ต้มใส่ปลาดุก ต้มใส่ปลานี่ ต้มปลาคอ ต้มปลานิ่น ต้มได้ทุกปลาเด้อจ้านี่ ซุปก็ได้เพิ่นว่า ผักติ๋วนี่ซุปก็ได้เด้อ ซุปกิน ซุปใส่ป่นปูโซนปลา เพิ่นกำลังขึ้นอยู่เด้อจ้านี่ไทบ้านข่อยขึ้นอยู่ ผักติ้ว ผักติ้ว ผู้ใดมักส้ม ต้มใส่ปลาก็แซ่บ ซุปก็แซ่บ กำลังขึ้นอยู่ อยู่บ้านเฮาเองเด้อค่ะนี่ อยู่บ้านเฮาเองเด้อ ต้นผักติ้วบ่ได้อยู่ ป่าเด้ ผักติ๋ว ผักติ้ว ต้มใส่ปลาก็แซ่บ ซุปก็แซ่บ ซุปก็แซ่บ กินดิบก็แซ่บ กินกับลาบ กินกับป่นก็แซ่บ ขอบคุณสิบดวงตาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อที่เข้ามารับชม <coughs> สะสม หลักกิโลไปน้ำกันเด้อจ้าผู้ใดบ่ทันถึงท่านพ่อ ถ่ายคลิปไปด้วยเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์สดไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย เดี๋ยวอันผักติ๋วลงมาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อ งาต่ำๆ
ไปแล้ว ถ้ามันไหนได้หลายบันนี้เราก็มาก็มาบัน
นี่แล้วจ้ะผักติ้ว ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้ว ลุกขึ้นก็ได้ซ้ำนี่เลย ผักติ้วเอาไปกิน ใส่ ต้มปลาใส่ต้มปลา
ขายหมอขายเป็นโลเทียบเปรียบ
งาม